อื้อหือของชอบเลยครับเนี่ย
แกะหน่อย
สุดยอด เริ่มวิธีการจุดก่อนนะครับ ต้อง
ว้าว
ผู้ใหญ่ต้องดูแลเด็กนะครับ
ว้าว
มันจะพรุบ
ว้า
อ้าวอันนี้นิ่มนวลไม่พรุบนะ
ว นี่พึบแล้วพึบแล้ว
อ้าว นำมาเลยครับป๊อป
อันนี้รสชีสนะคะรสชีส
มาเลยตัวนี้นะครับ
รสคาราเมล
HOTPOP นี่นะครับแล้วมาตั้งไฟอย่างเงี้ย โยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ
ได้ยินเสียงไหม
เดี๋ยวเขาจะมีได้ยินเสียง
เสียงเนย
ฟังเสียงหน่อยสิ ทุกคนเงียบ โอ้โหฟังเสียง
เอ เอส เอ็ม อาร์ ป๊อปคอร์น
กำลังเดือดนะครับ
เอ เอส เอ็ม อาร์
Stop อ่านี่ครับ
เฮ้ยมัน
ได้ยินเสียงไหมครับกำลังจะเริ่มเปาะแปะเปาะแปะแล้วใกล้แล้วนะครับ กำลังยินเสียงเปาะแปะนี่ไฟแรงด้วย ปิดกัน นะครับเริ่มขึ้นแล้วเริ่มระเบิดแล้วแล้วมีกลิ่นหอมมากเลยครับ
หอมมาก ฟังเสียงฟังเสียง
โอ้โหกลิ่นนี่หอมเสียงฟังเสียงฟังเสียง
ฟังเสียง
ฟังเสียงฟังเสียงฟังเสียง เด็กฮ้อนว่ะฮ้อนฮ้อน
อุ้ย
เดี๋ยวนะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว นี่ ระเบิดขึ้นมาแล้ว HOTPOP รสรสชีสครับกลิ่นหอมมากเลยครับตัวนี้กลิ่นหอมมากเลยนะ โอ้ยกำลังขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูผลงานตอนที่เราแกะอีกรอบหนึ่งนะครับแกะ ออกว่าจะเป็นยังไงไหม้หรือเปล่า
อันนี้รสคาราเมลอันนี้รสช
สามสอง
ชีส
ีส
ครับกดแล้วเหรอ ฮะ ดูผลงานครับดูผลงานที่กรีดออกมาแล้วนะครับ ว่าจะ ไหม้หรือ จะอร่อยกันแน่หรือจะอร่อยแบบไม่ไหม้ ดูนะครับดูนะครับ กำลังจะแกะออกมาแล้ว โอ้โห ตัวนี้ชีสใช้ได้เลยทีเดียว สีสันสดใส อือหือ อือหือ ว่าโอเคเลยครับผมโอเคเลยครับเนี่ย
เหนียวอ่ะ
อันนี้คาราเมลนะครับ อืม โอ้โหสดใสมากสดใสมาก อือหือของชอบเลยครับเนี่ย
แกะหน่อย
สุดยอด โอเคครับ HOTPOP รสคาราเมลนี่ครับ
มีสามรส
อร่อยอร่อยนี่ครับ
มีสามรส
เสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้
ยังไม่ได้กินเลย
เขามีกันอยู่สามรสนะครับ
มีรสคาราเมลชีส
นี่ มีรสคาราเมลชีส
original
original โอ้นี่ทำเสร็จแล้วนะครับ